ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงที่ไม่ได้อัพคลิปมา สิบเอ็ด วันเต็มๆ ที่หายไปนี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอก เหนื่อยครับ หรือใครจะว่าขี้เกียจอันนี้ก็ไม่เถียง เถียงทำไมความจริง ยิ่งช่วงนี้มี Steam Summer Sale ด้วยโอ้โห กระเป๋าตังกูนี่บางเป็นผ้าอนามัยเลย ผมเลยแบ่งเวลาไปเล่นเกมบ้าง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมแทบไม่ได้เล่นเกมเลย โอเค เข้าสู่ใจความสำคัญ คือจะบอกว่าหลังจากนี้ไปผมจะพักการสปอยล์หนังยาวๆเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆก็มาจาก หนึ่ง มหาลัยผมเปิดเทอมแล้ว บอกตามตรงว่าผมไม่มีเวลา คือมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาถึงขั้นทำคลิปไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าผมยังทำคลิปแบบเดิมอยู่ ผมจะแทบไม่มีเวลาพักเลย ซึ่งมันขัดกับจุดประสงค์ที่ผมทำ YouTube ผมไม่ได้ทำ YouTube เป็นอาชีพนะ วงเล็บว่าตอนนี้ยังแต่ว่าอนาคตไม่แน่ แต่ตอนนี้คือผมทำเพราะผมอยากทำ แต่ถ้าผมจะต้องสละเวลาที่ผมจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่น เพื่อจะเอามาทำ YouTube ความอยากทำของผม มันอาจจะหายไปเลยก็ได้ สอง คือผมคิดว่าช่องผมมันควรจะมีคอนเทนต์หลักเป็นของตัวเองได้แล้ว ไม่ใช่เอาผลงานของคนอื่นมาเล่ามารีเมคอย่างเดียว โดยแทบไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเองเลย หรือถ้าจะให้พูดอีกแง่หนึ่งก็คือ ผมจะได้มีอิสระในการคิดคอนเทนต์มากขึ้นนั่นแหละ ซึ่งช่วงแรกๆที่ผมเริ่มทำสปอยหนังเนี่ย ผมยอมรับตามตรงเลยว่าผมทำตามกระแสครับ และบอกเลยว่าผมค่อนข้างสนุกกับมันเลยแหละ คือทำแล้วมันได้คนดูไง ได้คนติดตามด้วย แต่พอถึงจุดหนึ่งผมก็นึกขึ้นได้ว่าแล้วสิ่งที่เราอยากทำก่อนหน้านั้นล่ะ เราลืมมันไปแล้วเหรอ คอนเทนต์ที่เราคิดมันขึ้นมาเพื่อรอวันเนรมิตจากบทพูดธรรมดาให้กลายเป็นเรื่องราวของเราเอง ถ้าเราไม่หยิบมันมาทำตอนนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้ทำ ซึ่งตอนนี้มันก็ตรงกับช่วงเปิดเทอม ถึงเวลาที่ผมจะเอามันมาสร้างเป็นคลิปแล้วครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันยังจะมีคนดูอยู่หรือเปล่า แต่ผมจะทำ สรุปคือวิดีโอหลังจากนี้ผมจะเน้นไปทำแนวเล่าสิ่งที่ผมอยากเล่าแบบอิสระแทนนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขออภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ที่อยากดูสปอยด้วยนะครับ คือถ้าไม่ได้สนใจอะไรแนวนี้หรือว่าไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับผมเลยก็ไม่ว่ากันครับ สปอยหนังไม่ได้มีช่องเดียวอยู่แล้ว คือมันต้องมีแน่นอนแหละ คนที่กดติดตามเพราะคลิปสปอยอย่างเดียวอ่ะ ขออภัยด้วยจริงๆ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับ ขอบคุณครับ นี่อาจจะเป็นจุดสิ้นสุด หรืออาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น